พุทธิพงษ์เผย อาสาจับตาออนไลน์ สัปดาห์เดียว เจอเว็บไซต์ และเพจผิดกฎหมายนับพัน ที่กระทรวงดิจิทัล นายพุทธิพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กล่าวในงานแถลงข่าวอาสาจับตาออนไลน์ กับการกระตุ้นการมีส่วนร่วมสาธารณะในการดูแลสังคมออนไลน์ว่า ในช่วง1สัปดาห์แรกของการเปิดตัวเพจอาสาจับตาออนไลน์ เป็นช่องทางสร้างความมีส่วนร่วมของประชาชน ในการแจ้งเบาะแส ตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคม ถึง 9 สิงหาคม 2563 มีผู้ส่งข้อมูลแจ้งเบาะแส สื่อสังคมออนไลน์ เว็บไซต์ผิดกฎหมายเข้ามาแล้วจำนวน 1,050 รายการ หลังผ่านกระบวนการตรวจสอบ คัดกรองเรื่องที่ซ้ำออกแล้ว เหลือจำนวน 317 รายการ ประกอบด้วยกรณีที่รวบรวมหลักฐานดำเนินการยื่นศาลขอปิดกั้นแล้วจำนวน 181 รายการ ในจำนวนนี้ศาลมีคำสั่งแล้วทั้งสิ้น 7 รายการ อยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบข้อกฎหมายอีก 101 รายการ และอีก 35 รายการ เป็นเรื่องการหลอกลวง การฉ้อโกง การให้คำปรึกษากับพี่น้องประชาชน ทั้งนี้ปัจจุบันกระทรวงดิจิทัลได้เร่งรัดระบบรับเรื่องร้องเรียนสื่อออนไลน์ให้รวดเร็วยิ่งขึ้น กระบวนการรวบรวมและตรวจสอบหลักฐานต่างๆ ต้องเสร็จสิ้นภายใน 48 ชั่วโมง และส่งให้ศาลอนุมัติคำสั่ง เมื่อศาลมีคำสั่งออกมาแล้ว จะดำเนินการส่งให้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และตำรวจที่เกี่ยวข้องไปตามจับผู้กระทำผิดโดยเร็ว ตลอดจนส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น แพลตฟอร์มในต่างประเทศ ปิดเว็บหรือลบเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม พร้อมกันนี้กระทรวงดิจิทัลต้องขอขอบคุณประชาชนผู้แจ้งเบาะแสทุกท่าน ที่ร่วมกันเป็นหูเป็นตา และทนไม่ได้กับการกระทำความผิดกฎหมายทางออนไลน์ ช่วยกันสอดส่องดูแลเว็บไซต์ไม่เหมาะสม ที่มีการกระทำผิดกฎหมายทางออนไลน์ หรือผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ โดยได้แจ้งข้อมูลทางเพจ Facebook อาสาจับตาออนไลน์ ซึ่งเป็นช่องทางรับแจ้งข้อมูลจากประชาชน มีเจ้าหน้าที่รับเรื่องและตรวจสอบตลอด 24 ชั่วโมง หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากระทรวงจะได้รับความร่วมมืออย่างดีเช่นนี้ จากอาสาจับตาออนไลน์ทุกท่าน